เอา ติดครับ ติดแบบนี้ใครจะช่วยใครเราติด2คันเลย ขับมาก็ติดเลยครับคันนี้ตอนแรกอยู่ข้างล่างนู่นครับ ขับขึ้นมา <laughs> ไล่ตกทางมัวแต่มองสาวข้างหลัง นี่ครับ ติดแหนบนิดนึง ก็ไม่ถึงว่าติดมากเท่าไหร่ครับ อาจจะลากขึ้นอยู่ คันนี้ก็ติด อันตรายเลย
พูดถึงใครครับ
พูดคนเดียว
พูดคนเดียวก็เป็นเนาะ
คันนี้ก็ติด <laughs> โอ้ยอย่างยับพอดีเลย นี่ครับติดโต นี่ครับ อย่างยับ ตอนเดินหน้ามาไม่ติดเนาะ
ไม่ติดอ่ะ
ถอยหลังปุ๊บติดเลย
ติดเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ะได้บุ้งพอเออ
นี่ครับ ตัวช่วยของเรามาแล้ว พระเอก <laughs> โอ้ไม่มีแต่สมาเลย ถ้าจะขึ้นกี่ คันนี้ครับ เป็นคันที่ <laughs> เขาเรียกอะไรล่ะ คนถามเยอะครับ ว่าหมดเท่าไหร่ครับ คันนี้หมดถึง200,000ไหม ไม่ถึงเนาะ ไม่ถึง200,000เนาะ ไม่ถึง200,000ครับ ยก ก็หน่วยลูกอัน
เอาฟักเม็ดนี้นะ เสื้อเลยนะ
โอ้อย่างยับ เอาไว้ได้ ฮะ ได้
<laughs>
โอ้ กินได้ <laughs> อีกนิดนึง อ้าวขึ้นแล้วครับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ bye bye ครับแค่นี้ก่อน <laughs> นี่ครับโต <laughs> นะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ